มือใหม่อยากมีรายได้เสริม เริ่มเปิดร้านบน Shopee ต้องทำยังไง สวัสดีครับ ผม Expert Lee นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปิดร้านค้าบน Shopee โดยเริ่มตั้งแต่การสร้างบัญชีนะครับ ไปจนถึงขั้นตอนสำคัญ อย่างการตั้งค่าการจัดส่ง และการผูกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินครับ การเปิดร้านใน Shopee นะครับสามารถทำได้จากทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ แต่ในวันนี้นะครับลี่จะมาแนะนำวิธีการเปิดร้านบนคอมพิวเตอร์ผ่าน Seller Center ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก่อนเปิดร้านนะครับ เราจะต้องมีบัญชี Shopee ก่อน เดี๋ยวเราจะมาสมัครบัญชี Shopee ด้วยกันนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ 3 วิธีด้วยกัน วิธีแรกนะครับก็คือการกรอกหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าวิธีอื่นๆนะครับก็คือการใช้บัญชีโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ Google นะครับ ในวันนี้ลี่จะขอใช้บัญชี Google ในการสมัครนะครับ เมื่อเราเลือกอีเมล Google แล้วนะครับ ระบบก็จะนำเราไปสู่หน้าการกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับของบัญชี เริ่มต้นโดยการใส่ username หรือว่าบัญชีผู้ใช้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ หลังจากนั้นครับกดบันทึกได้เลยนะฮะ และเมื่อกดบันทึกข้อมูลส่วนตัวแล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปสู่หน้า Seller Center เพื่อสร้างบัญชีร้านค้าได้เลยครับ โดยระบบนะครับจะขึ้นปุ่มให้เราสร้างบัญชีผู้ขาย จากนั้นเราคลิกเข้าไปได้เลยครับ ระบบจะให้เรากรอกชื่อร้านค้านะครับในการกรอกชื่อร้านค้าที่แนะนำนะครับให้เราใช้ชื่อที่มีความหมายดีครับมีความเกี่ยวข้องกับสินค้าที่เราขาย แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปนะครับเพื่อให้จดจำได้ง่าย ก่อนกดบันทึกอยากให้เราตรวจสอบนิดนึงนะครับว่าชื่อร้านค้าของเราเนี่ยไม่ซ้ำกับร้านค้าอื่น จากนั้นนะครับใส่ที่อยู่ในการเข้ารับสินค้าได้เลยนะครับเพื่อให้ขนส่งเข้าไปรับสินค้าได้อย่างถูกต้อง และกรอกอีเมลที่จะใช้กับบัญชีนี้นะครับรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอกหมายเลขโทรศัพท์แล้วนะครับ ระบบจะส่งหมายเลข OTP ให้ท่านนะครับ ใส่ในช่องนี้นะครับ เพื่อยืนยันตัวตน หลังจากนั้นนะครับ กดยืนยันตัวตน และต่อไปคลิกที่เริ่มขายสินค้าได้เลยครับ เมื่อมีบัญชี Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มสร้างร้านค้าผ่าน Seller Center กันเลย ก่อนที่จะเริ่มขายสินค้านะครับ เราไปที่หน้าการตั้งค่าร้านค้ากันก่อน เมื่อเข้าสู่หน้ารายละเอียดร้านค้าแล้วนะครับ เรามาเลือกภาพโปรไฟล์หรือว่า Shop Logo กัน ในการเลือกภาพโลโก้ร้านค้านะครับนี่แนะนำให้เลือกสีหรือฟอนต์แล้วก็รูปแบบที่เหมาะสมกับสินค้าที่ขายนะครับ เพื่อเป็นการเสริมสร้าง branding ของเรา กดที่แก้ไขได้เลยนะครับ เพื่อเลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของเราเลย เมื่อเรามีภาพโปรไฟล์ร้านค้าแล้วนะครับ สามารถกรอกรายละเอียดร้านค้า เพื่อแจ้งข้อมูลเบื้องต้นแก่ผู้ซื้อนะครับ ว่าร้านค้าเราขายสินค้าอะไรนะครับ มีบริการเสริมอะไรบ้าง แล้วก็เปิดปิดร้านในเวลากี่โมงนะครับผมเพื่อให้ผู้ซื้อได้ทราบ แต่สิ่งที่ไม่ควรใส่ลงไปนะครับ ก็คือข้อมูลการติดต่อไปสู่ช่องทางภายนอกแพลตฟอร์ม Shopee นั่นเอง เช่น Facebook หรือ Line นะครับ อันนี้เป็นการขัดต่อนโยบายของ Shopee เมื่อกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดบันทึกได้เลย เมื่อเรามีชื่อร้านนะครับ มีภาพโลโก้ร้านค้าและมีรายละเอียดร้านค้าแล้วนะครับลี่จะมา tie-in เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยตกแต่งหน้าร้านของเราก็คือ Shop Decoration หรือว่าเครื่องมือการตกแต่งหน้าร้านนะครับ ที่จะช่วยทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยดูน่าสนใจแล้วก็สามารถแสดงสินค้าได้ตามกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับ ต่อมาเมื่อเรามีหน้าร้านค้าแล้วมาตั้งค่าการจัดส่งกันครับ โดยเข้าสู่หน้าตั้งค่าการจัดส่งนะครับ ถ้าหากสินค้าในร้านของท่านนะครับเป็นสินค้าทั่วไปที่มีน้ำหนักไม่เกิน 20 กิโลกรัมนะครับสามารถใช้ช่องทาง Standard Delivery หรือว่าขนส่งธรรมดาในประเทศนะครับเปิดใช้ได้เลยนะครับเพื่อให้ Shopee นะครับคัดเลือกบริษัทขนส่งที่เหมาะสมกับคำสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่การให้บริการหรือว่าที่อยู่ของผู้ซื้อนะครับและทำการจัดส่งได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าหากสินค้าของท่านนะครับมีขนาดใหญ่และก็มีน้ำหนักตั้งแต่ 20 ถึง 100 กิโลกรัมนะครับก็สามารถเปิดใช้งานช่องทาง Standard Delivery Bulky นะครับเพื่อให้บริษัทที่รองรับการส่งสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยสามารถส่งสินค้าถึงผู้ซื้อได้ครับผมและถ้าหากสินค้าของท่านนะครับต้องการการจัดส่งแบบพิเศษ เช่นต้องใช้รถแช่แข็งนะครับหรือว่าต้องใช้การจัดส่งแบบด่วนๆของร้านเองนะครับสามารถเปิดใช้งานนะครับช่องทางจัดส่งที่ไม่ได้รองรับโดย Shopee ได้ โดยศึกษาเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับจากศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายเพื่อเปิดใช้งานครับและขั้นตอนสุดท้ายในการเปิดร้านบน Shopee นะครับก็คือการผูกบัญชีธนาคารนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของการขายสินค้าเลยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยจะได้รับเงินจากการขายสินค้าเข้าสู่บัญชีธนาคารที่ผูกไว้นั่นเอง เริ่มต้นด้วยการเข้าสู่หน้าบัญชีธนาคารนะครับ เลือกที่เพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ และระบบจะให้กรอกรายละเอียดผู้ใช้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็นชื่อนามสกุลของเรานะครับ ก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็เป็นหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็กดที่ต่อไปได้เลยครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการเพิ่มบัญชีธนาคาร ก็ใส่ชื่อของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ตรงกับชื่อที่เราสมัครหรือเปิดบัญชีธนาคารเอาไว้นะครับ จากนั้นระบบจะให้เลือกบัญชีธนาคารนะครับนี่ขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าหากท่านใช้บัญชีธนาคารต่อไปนี้นะครับ ก็คือบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB นะครับ บัญชีธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงไทยนะครับหรือว่าธนาคารกรุงเทพหรือ TMB ธนาชาตินะครับท่านจะได้รับเงินภายในวันเดียวกันนะแต่ถ้าหากท่านใช้บัญชีธนาคารอื่นๆนะครับก็จะได้รับเงินภายในวันทำการถัดไปมาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็เลือกบัญชีธนาคารได้เลย แล้วก็ใส่เลขบัญชีนะครับหลังจากนั้นกดต่อไปครับเมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับระบบจะส่งหมายเลข OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งให้เราใส่รหัส OTP นะครับแล้วก็กดบันทึกได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการเปิดร้านบน Seller Center ผ่านคอมพิวเตอร์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และใครที่เปิดร้านแล้วนะครับ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงขายสินค้าให้น่าสนใจแล้วก็ดึงดูดลูกค้านะครับ สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่วิดีโอวิธีการลงขายสินค้าได้เลยครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube Shopee University Thailand และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ทั้งทาง Facebook และ LINE ของเราเลยครับสำหรับวันนี้นะครับรี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ